อ้วนอวดความน่ารักของน้องโรฮาเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนเองก็ชื่นชอบสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตกับภรรยาสาวชาวเกาหลีอย่างปาร์คฮยอนซอนหรือมะม่วง ซึ่งบ้านนี้มีความน่ารักอบอุ่นแถมมีความโมเมนต์น่ารักมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ทนความคิดถึงไม่ไหวเพราะว่ากลับมาทำงานที่เมืองไทยได้ไม่นาน ก็ต้องบินกลับไปหาภรรยาและลูกชายอย่างน้องโรฮาที่เกาหลีอีกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็จะมีโมเมนต์ความน่ารักของน้องโรฮาออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ล่าสุดคุณพ่อก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของน้องที่ได้ไปเที่ยวสวนสาธารณะอีกครั้ง หลังจากไม่ได้ออกไปหลายวัน ซึ่งก็อารมณ์ดีกันสุดๆ แต่ดันไปเหยียบอึจนเกิดเป็นเรื่องราวฮาๆเอาเป็นว่าเจ้าตัวจะเป็นยังไงกันบ้าง เราไปฟังกันดีกว่าค่ะไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันเพราะฝนตกพอวันนี้ดันไปลั่นไปเคสตรง ออกมาก็เหยียบไปด้วยอีกคนโอปป้าแค่แยกไปซื้อกาแฟแป๊บเดียวเหม็นไปหมดเลยแม่ลูกคู่นี้ แน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตเองก็เข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่พ่อแม่ลูก งานนี้แฟนๆก็ชื่นชมในความน่ารักกันสนั่นเลยแหละค่ะ เพราะว่าพอมีโอกาสได้ออกมาเล่นสวนสาธารณะก็แฮปปี้สุดๆ ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่าคิดถึงน้องมากๆ อยากให้คุณพ่ออัพบ่อยๆ และก็ไม่ต้องถ่ายอะไรที่น่าสนใจก็ได้ ขอแค่มีภาพโมเมนต์ความน่ารักของน้องโรฮาออกมา ให้ได้ติดตามกันก็พอแล้วแหมแหมแฟนออนกันขนาดนี้สงสัยแล้วจะต้องมีภาพและโมเมนต์มาฝากกันทุกวันแล้วละค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากๆ เพราะว่าความน่ารักและความอบอุ่น แถมโมเมนต์ความน่ารักที่ออกมาติดตามกันทาง ไอ จี อยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าใครชื่นชอบก็สามารถไปติดตามกันได้ใน อินสตาแกรม เลยค่ะ